มาเจอเพื่อนเก่าอีกแล้ว ชื่อฟาร์มอะไรนะ
สวัสดีครับผมอภิรักษ์ครับผม AR เบต้าโฮมบีดครับ
ครับชื่อ Facebook ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเฟซบุ๊กก็อภิรักษ์รัตนสายงานครับผม
เบอร์โทรครับผม
0 9 1 7 4 1 5 8 1 8 ครับ
ส่งปลาทั่วประเทศ
ครับผม
โอเค วันนี้มีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างครับ มาดูชมปลาของน้องนะ
วันนี้อ่าสายใหม่นะครับ
ครับ
มีธงชาตินะครับนี่
ธงชาติครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ปาเกตครับผมเปิดแบงค์ในราคาตัวละสามร้อยครับ
ครับ สามร้อยโห <laughs> ทำไมมาถูก <laughs> ครับผม นี่มันพัฒนาเอาสายป่าเข้าด้วยไหมครับ หรือว่ายังไง
ใช่ครับ ตีฝากเรื่องไว้ครับ
นั่นแหละ ผมว่าคีบมันทำไมยาวจังวะ
เพื่อได้ที่เครื่องที่สวยงาม
อ่า อ่าใช่ใช่โอ้สามร้อยบาทค่าส่งเท่าไหร่นะ
ค่าส่งมาเหมาก็แปดสิบบาทครับ
โอ้สามร้อยแปดสิบได้ปลาสวยไปนะอ่าเพื่อนๆคิดดูนะครับ คิดดูเอาเอง ผมนำเสนอให้นะครับแล้วมีตัวอื่นไหมครับ ตัวไหนมาใหม่เออตัวนี้
ซามูไรเครื่องแดง
ไอ้ยะออกออกใหม่เหรอซามูไรเครื่องแดง
นี่ นะครับนี่สองห่างเลยนะ
อ่า double tail ด้วย
ใช่ครับ double tail ด้วย
นี่มันต้องทำกี่ชั้นเนี่ยครับ
อ่า double tail ด้วยนะครับเห็นไหม
อ่า นี่เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ตัวสามร้อยครับ
สามร้อยสีดำก็สามร้อยเหรอครับ
ใช่ครับ
double tail ซามูไรสามร้อยครับ ตั้งต้นนะครับ
ครับ
โอเค แล้วมีตัวไหนอีกครับ
แล้วก็มีด้านล่างครับ เป็นพวกอ่าปากกาจีนนะผมสายพัฒนา
ครับจีน ครับผม
นะครับ
พัฒนายังไงครับผม
พัฒนาให้ห่างเขาใหญ่ขึ้น
ให้ใหญ่ขึ้น
จากปกติปากกาจีนห่างเขาจะเลียวเป็นผู้กัน
ครับผม
นี้พอเราพัฒนาปุ๊บห่างเขาจะใหญ่เวลาเขากลางห่างเขาจะตึง เขาจะกลางตึง
อ๋อ ครับตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวสามร้อยเหมือนกันครับ
สามร้อยนะครับ
นี่
แล้วเป็นแล้วแบบนี้เรียกว่าอะไรหางยาวนีโม่เหรอครับ
อ่าใช่ครับเป็นปากกาจีนอ่าโค้ยนิโม่ครับ
เรียกว่าอะไร โอ้ยนีโม่ราคาเท่ากันป่ะครับ
เท่ากันครับพวกนี้
อืม หางยาวกำลังมาเนาะผมปลากัดจีนหางยาวแล้วพวกนี้ล่ะครับผม
นี้ double tail สองห่างครับผมนิโมกาซี่
double tail สองหาง ไอ้ยะ
อืม
มีลูกเล่นใหม่ด้วยเว้ย
ธงชาติชุดนี้ฝั่งนี้ตัวสามร้อยครับ มีสามร้อยแล้วก็ด้านนู้นก็มีตัวสอง
เอาละเว้ย double tail
ตัวเมียตัว สาม
double tail โอ้โห
ตัวตัวนี้สวยกว่า เดี๋ยวว่าตัวนี้สวยกว่า
นี่มันกำลังต่อสู้
ตัวนี้สวยไหมไอตัวนี้
โอ้สวยนะ เรียกว่าอะไรครับเนี่ย สีมันสวยดี
เป็นนิโมลายไฟครับ
นีโม่ลายไฟ
เออ
เออลายไฟไอ้สีอย่างนี้มันจะออกแบบนี้ทุกทุกตัวในคอกมันหรือว่ามันมันเอาหลุดออกมา
อ่า ได้ครับได้ครับเปอร์เปอร์เซ็นต์การได้ได้อยู่ครับ
ได้ได้ด้วยโอ้แสดงมันนิ่ง อ๋อ
เดี๋ยวเรียกมันมา
นี่นี่ก็สามร้อยเหรอครับ
สามร้อยเหมือนกัน
ไอ้ยะ
ครับ
เอาแล้วนะครับ สั่งได้นะครับ เบอร์โทรที่ต้นคลิปได้อย่างอื่นก็
ด้านนู้นก็เป็น
เหมือนกัน
multicolor ครับนู่น
multicolor
color นะครับผม
อืม
สองชั้นบนสองร้อยห้าสิบตัวละสองร้อยห้าสิบนะครับ
สองร้อย ครับผม
มันจะคล้ายๆกัน
แล้วก็พวกสีหวาน candy นี่มันมันมันยากไหมครับทำยากครับ
เอ่อทำยากไหมมันก็ยาก
หรอทำไมอ่ะ
มันก็ยาก เพราะว่าหนึ่งคือการที่เราทำให้สีสันเขาออกมาหวานให้เขาออกแบบ
หวานอืม
สวยๆเนี่ย
ครับ
มันต้องการมันอยู่ที่การเลือกพ่อแม่พันธุ์เข้า
อืม
ใช่ครับ ว่าเราต้องการใส่หวานมากน้อยแค่ไหน ครับ จะประมาณนั้น
อย่างสายหวานกับ candy ทั่วไปนี่จะไหนจะจะตลาดตอบรับดีกว่าครับ
เอ่อไม่ไม่ต่างกันครับไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันนะอืม เพียงแต่เราทำให้มันหลากหลาย
ใช่ใช่ครับใช่
เยอะขึ้น ตอนนี้ double tail มาแรงแล้ว เห็นทำ double tail ออกมา
อ๋อ double tail ต้องบอกว่า
สวยๆทั้งนั้น ตลาดยังไม่ค่อยมีหรือว่าไงครับ
เอ่อตลาดมีครับตลาดมีแต่ว่าที่กำลังเป็นกระแสเพราะว่าหนึ่งคือ
มี
pattern
อ
เครื่องที่ทรง
ืม
double tail จะสวยหรือไม่สวยต้องอยู่ที่หาง
อ่าอ่า อืม
หางต้อง balance ถึงจะสวย
ครับ ครับ
เกิดหางอีกเอ่อเล็กบ้างใหญ่บ้าง
อือฮึ
มันก็ไม่สวย ครับจะประมาณนั้นนะครับ
อืมครับ
ความยากของการทำเอ่อทำสองหางคือทำไงให้ได้หางเท่ากัน
อืม สีสันนี่ก็ไปตาม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วแล้วทำออกมาตัวนี้ยากไหมครับ ผมว่าสวยนะตัวเนี้ย
ชุดเนี้ยต้องบอกว่าทำยากครับ
เหรอมันมีสีแดงเข้ามาด้วยนะ
ใช่ครับทำยาก
ทำไมสีแดงมันเฉพาะขึ้นตรงคีบตรงหางเหรอ
เอ่อมันเป็นการเอ่อต้องบอกว่ามันมันเป็นการไล่สีสันครับ
เออ
เป็นการ
ออกคอกหนึ่งออกเยอะไหมครับอย่างนี้
ซอกหนึ่งออกเยอะถ้าเกิดให้ได้เครื่องแดงเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะครับ
เออผมก็ว่าเครื่องแดงสวยนะ
เปอร์เซ็นต์ไม่ไม่เยอะ
อืมครับ
เป็นเป็นปลาที่ทำเปอร์เซ็นต์ยาก
อืม
สำหรับเครื่องแดง
ครับอ่า ลูกค้ามีให้เลือกแล้วนะครับ เลือกสรรกันเอาเองนะครับ ผมนำมีหน้าที่นำเสนอสิ่งดีๆมาให้ท่านครับ เหมือนผมไปตลาดปลาผมไปดูอะไรก็เพื่อนๆก็ได้ดูอย่างนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ร้านนี้เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
เบอร์โทรครับผม 0 9 1 7 4 1 5 8 1 8 ครับ
เฟซครับผม
เฟซอภิรักษ์รัตรัตนาแสงงามครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ